นอนจากอีกร้านหนึ่ง นี่เข้ามาอันนี้ชั้นหนึ่งเอายูมิมานอนกับลูกนอนรอในนี้ดีไหมยูมิชอบไหมลูก ชอบไหมคะ ตรงนี้จะตั้งทีวีนะตรงที่ยูมินอนอะ ตรงนี้จะตั้งโซฟา ตู้เย็นน่าจะมุมนี้เขาจะเอาเข้า จะดีฮะ ตรงนี้คือตั้งอ่าพระ สูงพดว่าพ่อเอาซ้ำนั่นเล่นปะ
อันนี้
เอียงปะ
นี่
เออได้ได้ได้โอเคได้ ประมาณนั้นแล้วก็ของไหว้ข้างล่างเพิ่นไปตั้งตัวมูนี่ก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกฝั่งโน้นทิศตะวันตกหน้าบ้านเป็นทิศใต้ข้างหลังนี่คือทิศเหนือไงคะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนเดี๋ยวแม่อุ้มพาไปดูชั้นบนให้พ่อตุ้มแตะติดฝ้าอย่าไปกวนพ่อ ตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารพอดี อันนี้คือห้องน้ำชั้นหนึ่ง ยูกิไปไหนยูกิไปกิน ตีน้อยกับพี่หม่อน นี่คือชั้นหนึ่ง ไปดูชั้นสองนะคะ เฮาเฮา เฮาหาอย่างไรกัน ไปดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆที่พัก ใกล้เลยค่ะเดินไป ข้ามไปหลังเดียว อยู่ใกล้กันเลย ความหากันมาใกล้ละกัน นี่อันนี้ชั้นสองแม่อุ้มจะอยู่เขาจะเขาจะอยู่ชั้นสามกันค่ะ มีตรงนี้จะเอาไว้ทำมุมไลฟ์สด นี่ชั้นสองตรงนี้ นี่ มันจะเอาไว้ทำมุมไลฟ์ตรงนี้ หรือก่อนเห็นใส่หลังคากันสิ ตรงนี้มีระเบียง ระเบียงเล็กๆตรงนี้ ลูกจะอยู่ชั้นนี้เพราะว่าจะทำพื้นที่ไลฟ์สดตรงนี้ ให้ลูกได้ขึ้น อันนี้คือห้องอันนี้ master bedroom ของใครเดี๋ยวก็เปิดแอร์ดูกัน อันนี้จะ บี ที ยู เนี่ย อ่าแต่นี้เป็นสิบแปด ม่านก็เจ้าตีด้วยให้ถ้าอยากเปลี่ยนม่านเนี่ยค่อยเปลี่ยนจะลองเป็นยี่สิบห้าองศาดู ว่ามันจะ นี่เด็กก็เลี้ยวเห็นกันนี่เด้พี่น้อง อยู่ห้องข่อยก็เลี้ยวเห็นน่ะนะเห็นปะ เลี้ยวเห็นกันอยู่ห้องยุกี้ข้างบนก็เลี้ยวเห็นนี่ นี่คือ ชั้นบนของเรา ของน่าจะวางอันนี้ตรงนี้ นี่แบบเนี้ย เตียงนอนน่าจะวางไปทางนี้ทิศใต้ ทิศเหนือมันอยู่ใต้แอร์พด เพื่อจะติดทีวีสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเอาไว้แบบเผื่อจะเอาโซฟาขึ้นมาตั้งหรือไว้น่าจะไม่ได้เพราะพ่อตุ้มจะนอน ห้องน้ำในตัวนะคะห้องนี้ นี่ปลั๊กไฟของน้ำไม่ใช่ปะ นี่ไง อ่า อันนี้ห้องน้ำในตัว ตกแต่งไว้แล้วเป็นบ้าน ต่อมือมานะคะมือสอง อยู่แล้วห้องกว้างมาก ราคานี่คือมือสองแล้วค่ะ เป็นทาวน์โฮมออฟฟิศ ที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ตรงนี้ตรงพื้นแน่นิดนึง พื้นสึกด้วยเนี่ย เดี๋ยววันหลังก็ได้ก็มาเปลี่ยนไม่ฟรี เขาเอาผมมาปูเด็กๆก็จะวิ่งฉี่กันไม่ได้ ห้องกว้างอันนี้ master bedroom ชั้นสองเดี๋ยวเปิดเอาไว้เลย ก็คือเหมาคนละชั้นแม่ พ่ออยู่คนละชั้น ขึ้นไปดูชั้นสามชั้นสามจะมีสองห้องนอนให้คุณอยู่ก็ใช้พื้นที่เต็มที่เลย จะไม่ได้ขึ้นมากวนเขาด้วยไง ค่ะดูห้องน้องอยู่ไหนค่ะแม่ได้ อันนี้คือห้องอีกห้องหนึ่งหนีขึ้นมาปุ๊บ จะมีห้องว่างอยู่อีกห้องหนึ่งห้องนี้ จะเปิดไฟกัน เปิดแอร์ไว้เลย อันนี้ก็กว้างนะสามารถรับแขกได้ สามารถรับแขกได้แต่เปิดไว้ยี่สิบห้าองศาทั้งหมด แล้วค่อยขึ้นมาปิด สามารถรับแขกได้นะคะตรงนี้ นี่ข้างหลังบ้าน ทางทิศเหนือ หลังบ้านเราอยู่ทางทิศเหนือหน้าบ้านอยู่ทิศใต้นะคะ นี่ ตรงนี้นี่ อันนี้ห้องเล็ก เรียกว่าห้องเล็กเปิดไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อน ทดสอบแอร์ อ่าห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำปลั๊กไฟห้องน้ำอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้ นี่ปลั๊กไฟห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นบนชั้นสาม ใช่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวห้องน้ำชั้นบน ก็โอเค นี่ห้องลูกสาวเรากดชักโครกลง จะโอเค อ่ะเปิดไว้ก่อน อ่าทีนี้มาเปิด นี่เปิดทั้งหมด เดี๋ยวเราจะนี่ master bedroom ห้องคุณอยู่เขา นี่อย่างเนี้ยมุมนี้ติด เตียงนอนน่าจะอยู่มุมนี้ให้เขาอยู่มุมนี้ อ๋อมันมีเบรกเกอร์ของมันต่างหากเหรอ เปิดกันถ้าอย่างนั้น นี่ ห้องนี้ใช้เบรกเกอร์ต่างหากเหรอ ฉ่ำไหมเนาะห้องนี้ ฉ่ำน่าดู ขอสวิงนิดนึง บรรยากาศดีนะยินดีด้วยค่ะเงี้ยปังเขาแถมแอร์มาผ้าม่านกับแอร์ นี่ นะม่านเป็น feel แบบ เห็นปะ เห็นบ้านผู้บ่าวหมองผู้บ่าวอยู่นั่นเห็นป่ะนั่น เลิศป่ะ ได้ซองเบิ่งกันง่ายๆป่ะ ส่องดูกันง่ายๆนั่นเห็นป่ะนั่น มาบ้านไปเนาะไอ้อันนี้เนาะมันว่า มาบ้านบ่เนาะไอ้อันนี้เนาะติ ใกล้กันปะ นั่น เดี๋ยวเห็นคักนั่นเลือดคักแน่ ห้องนอนคุณอยู่อยู่ชั้นบนสุด ซ่อมได้ค่ะซ่อมเปิดหาทางซ่อมมึงไปใส่ <laughs> ง่ายปะดีปะ ผู้ใดว่าเลือดปรบมือให้หน่อย เลือดกักเนี่ย นี่ master bedroom นี่ที่ล็อก นี่เห็นปะ นี่คือห้องคุณยูนะคะ เตียงหกฟุตก็น่าจะประมาณนี้พอดี ฉ่ำปะเนาะ จะฉ่ำไหมอ่ะ อืม เลิศปะ เดี๋ยวเขาจะเอาเตียงมาส่งเอา ตู้โต๊ะเครื่องแป้งมาส่ง เตียงต้องนอนมุมนี้ค่ะแล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้ง น่าจะประมาณนี้ ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าอลังการมาก ตรงไหนอะมุมนี้เหรอ เข้ามามันจะกีดขวางไหม คือประจำว่ะ เขาเลือกชั้นบน มันก็ห้องน้ำในตัวนะเขาเลือกชั้นบนไง เพราะว่าเขากลัวคนรบกวนเขา ก็เท่ากับว่าชั้นนี้ของเขาเขาจะนอนไหนก็ได้นี่ไง เขาจะนอนไหนก็ได้เขาจะอยู่ยังไงก็ได้ ห้องนี้ก็ไม่ได้ไม่ให้ใครอยู่นะ แต่ห้องนี้แอร์ฉ่ำกว่าไหม ห้องนี้แอร์ก็ฉ่ำ เอาวางตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวไหมห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวไหมคะ ก็ได้นะ ไม่เผื่อจะรับแขกไง เผื่อนานๆมีแขกมาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ให้มากวนเขาหรอก หรือว่าจะไปห้องคอยปรึกษาเขาก่อนว่าจะยังไง ก็ทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะ ทำห้องเก็บชุดน้องใช่ คงจะได้เก็บชุดแล้วก็ แต่งตัวอะไรประมาณนี้บนนี้ เก็บของเก็บชุดเป็นส่วนหลาย เนาะ เพราะห้องนอนต้องไม่มีเสื้อผ้ามันจะเป็นฝุ่นอ๋อ เปิดดูศักยภาพของแอร์กัน เป็นยังไงห้องใหญ่แอร์เย็นยัง ยังไม่เย็นนะเนี่ย แอร์ห้องนี้ยังไม่ฉ่ำ ก็เป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางก็เป็นห้องน้ำห้องเขาไง ก็เปิดออกไปเข้าได้ ก็เท่ากับเปิดประตูห้องน้ำก็ออกไปเข้าตรงนั้น คือชั้นสามเนี่ยเป็นของเขาทั้งหมดไม่ให้ใครยุ่งเลย เขาจะใช้ห้องโซนไหนก็ได้บนเนี้ย ห้องมันใหญ่กว่าไงแล้วมันมีพื้นที่ใช้สอยเยอะให้เขามาเลือกเขาจะอยู่ชั้นนี้ห้ามใครรบกวนไงข้างถ้าชั้นสองแม่ก็จะเดินขึ้นเดินลงมันก็จะรบกวนเขาเข้าใจปะ เพราะข่อยย่างดู เออนั่นแหละ ปัญหาคือข่อยย่างดู คือวันนี้ก็ให้ลูกได้นอนเลยอะไรเงี้ย ดีป่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาดูอีกสำรวจแอร์อีกว่าจะ เย็นไหมทั่วถึงไหม อืม นี่ไหมสั้นนี่ก็มันก็เข้าตรงนี้เปิดออกมาก็เข้าเลย มันยากตรงไหนไม่ยาก จะเอาห้องนี้ห้องแต่งตัวก็ได้นี่เย็นเซ่เนี่ยเขามากับเย็นเลือดนี่ห้องน้อยแล้วแอร์มันนั่น ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวก็ได้ ตู้เสื้อผ้าวาง walk in closet พวกทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ก็ได้ ห้องนั้นก็ใช้เป็นห้องนอนไป วางตู้ยุงตู้เย็นอะไรอย่างนี้ห้องทานข้าวอะไรเขาก็ได้ อันนี้ชั้นสองก็เห็นไหมถ้าเกิดเขาอยู่ชั้นนี้พ่อแม่ขึ้นลงเขาก็จะรำคาญเขาได้ยิน มันจะรำคาญมันมีพื้นที่ว่างตรงนี้ดิฉันก็จะเอาไว้ไลฟ์สด มาดูห้องตัวเองกัน ห้องคอยก็เย็นเสียดิแต่ห้องยุกีแอร์คือว่ากันเนี่ย ห้องเก็บรับ อันนั้นเอาไว้ที่บ้านค่ะไว้ที่อุดร เบิ่งห้องข่อยก้อนบ่เนี่ย ห้องข่อยก็จะว่าบ่เหลียวเห็นได้ซ้อมเนี่ยโอ้ยแอร์ห้องข่อยเย็นอยู่เด้อห้องยุกีคือบ่ปานใดวะ ก็บ่ได้เปลี่ยนแอร์ให้ลูกว่ะ นี่ ห้องข่อยก็เหลียวเห็น ข้างล่างเห็นไหม แต่อันนี้พื้นมันจะเนี่ยนิดหนึ่ง เลิศปะ เขาอยากตกแต่งเพิ่มก็ตกแต่งวันนี้วันนี้หมดไปเป็นแสนแล้วค่ะ เฉพาะห้องคุณอยู่ อีเลีย ของข่อยก็คือมันมีห้องน้ำตรงนี้ เออถามเลยได้ว่าเยี่ยวเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ชั้นนั้นกลัวแบบแม่เดินขึ้นลงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย รบกวนแน่นอน ตรงนี้ก็แบบ นั่งทานอาหารพิเศษ เยี่ยมเลยดีไหมคะ ตรงนี้จะร้อนมันไม่มีแอร์ เพราะว่าข่อยขึ้นลงดูข่อยเฮ็ดงานบ้านเนาะ พ่อ พ่อแอร์ห้องยูกิทำไมมันไม่เย็นฉ่ำบ่ฉ่ำทั่วห้องเฮากับห้องน้อยนั่น
หลาไป
บ่รู้แต่ว่าก็ส่งใหม่อยู่เด้ก็รอดูก่อน
ตัวหลังนะ
แต่อันนี้เย็นคักนี่ หรือว่ามันตัวเล็กวะข้างบนนั้นน่ะ อันนี้มันกี่
สองสี่
มันปะ ไอ้ตุ่มติดหิ้งพระ ยังไม่มาค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเข้าทีเดียว
ใช่ป่ะ
ได้ บ่เอียงเลยตัว
นิดเดียวประมาณ
บ่เป็นหยังดอก
สองมิลเนี่ยครับ บ่หลายหรอกเพราะว่าปล่อยวัดมาจะขึ้นฝ่าย
อ่าแล้วว่าอย่าเอาอย่าเอาซ่อนกันเด้อนั่นนะ
ห้องกันเยอะ
ให้ห่าง
นี่
เออประมาณนั้นพระประธานสามองค์
ครับ ตกไม่ไหว
ห้องใหญ่แอร์เย็นช้ามาจะแม่นพวกเราแต่เปิดแต่ห้องน้อยนะเย็นเย็นคักแล้ว ให้เออคือกันไปเถอะเอากินข้าวกันเตี๋ยเดี๋ยวแม่เอาให้อีก เดี๋ยวเขาจะมาส่งมารอของค่ะ
ว่า
ส่งโซฟาส่งที่นั่นเดี๋ยวที่วางทีวีทีวีด้วยโอ้ยทีวีมาพรุ่งนี้ที่วางทีวีก็มาพรุ่งนี้แต่โซฟากับชุดห้องนอนเขาจะขึ้นยังไงพ่อพวกเตียงนอนอ่ะ
เอ้ามันคือเป็นชิ้นนะ
เหรอเขามาประกอบให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเขามา
เนี่ย
ต้องปิดม่านไหมแม่ปิดเดี๋ยวท่านได้ปิด โอ้ยกับท่านมีคนอยู่สิปิดให้เนี่ยคอยเปิดให้มูเจ้าเบิ้ง คอยเปิดให้มูเจ้าเบิ้งว่ามันเบิ้งข้างนอกได้ ม่านก็ต้องปิดตัวเนาะข้าเจ้าแถมม่านให้พร้อมนี่เรียบร้อยแล้ว ข่อยซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์เขา เหลือแต่เตากุ้งเตาแก๊สเครื่องเครื่องครัวข่อยก็ครบทุกอย่างครบหมดแล้ว
จบ
นี่ทำหิ้งพระค่ะเดี๋ยวจะเอาพระเข้าพรุ่งนี้ แล้วก็สองอันนั่นแล้วก็อันข้างล่าง ตรงนี้มุมนี้จะวางโต๊ะอาหารนะคะนี่มุมนี้ มันเป็นหน้าห้องน้ำก็จริงแต่ว่ามันก็จำเป็น ตู้เย็นวางไหนวางนี้
ตรงนั้น
ตู้เย็นวางตรงนี้อันนี้คืออะไรเขาทำอะไรไว้
กรอกน้ำน้ำปลา
ก็ แต่ว่าเครื่องสำอางข้างนอกวางได้ปะ
เนี่ย
มีกอกว่าเบิ่งดูมันเป็นฝาบนแต่ว่าเป็นอัตโนมัติ
นี่ นี่
เป็นอัตโนมัติฝาบน นี่เขาจะมาติดพรุ่งนี้ ก็วางเลยแล้วกันโฟนศาสตร์ด้วยนะพ่อ
ศาสตร์กับหาแนวคุ้มตัวเนาะ
วางนี่ก็ได้
เอา เอาเหล็ก เหล็กกล่อง
อืมเอาไปโอ้ยนั่นกันที่เหยียบกันยูมิแหมเอาลงไปดูลงดูให้มันลงดูมันลงได้ปะ ลงดูลงดูสำรวจดู
อ่ะตำรวจด้วยจ้ะ นะ
ไปสำรวจดูลงได้ปะเออลงได้ปะไอ้อูฟ้าลงได้ปะไอ้ฟ้า ไอ้อูฟ้าปอดเอื้อเอื้ออูฟ้าปอดลงมาลงมาไปไปไปสำรวจมาเด้อมาเด้อมาเด้อให้ลงมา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  มาแม่มาแม่มาแม่ อูฟ้าห่วงลูก เห็นว่างเห็นกรวดเห็นคลุกมาแล้ว
อืม ที่ว่างบ่ให้หินขึ้นหญ้า ปูผ้าใบก่อน
แมน ต้นหญ้าก็แอบขึ้นอยู่ดีฮะนะ
อืม
มันก็จุดทูป เงียบเหงาเลยเนาะมีแต่เฮียนเฮาเด็กสิแซวเนี่ย สวิตช์อันนี้อยู่ใส่เปิดลองเบิ่ง
มันอยู่นี่ติ
สำรวจเบิ่งอ่ะน้ำแทงน้ำตรงนี้ปั๊มน้ำมันมา
บ่แม่น
นี่ยังไง ตัวจะไปบาย คุณบ่ อันนั้นเสียบแทงน้ำ
คือบ่มีสายไฟไปมันโซลาร์เซลล์
เขามีโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
แม่น โอ้แต่ไม่มีแบตเขาเจ้าว่าบ่ไม่มี
วันนี้ลงมาได้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ แล้วเราจะใช้ไฟข้างนอกยังไง ติดไฟครัวยังไงนึกว่าบ้านอุดรไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไฟอย่าไป เล่นอยู่แถวนี้ได้เล่นแถวนี้อย่าไปไกล บ้านอยู่กรุงเทพค่ะเนี่ย แถวใส่ก็
สายไหม
สายไหม
สุขาภิบาลห้า
สุขาภิบาลห้า โครงการอินเทอร์เนตี้ทาวน์
มามามา
มา
บออยู่เด้อมื้อนี้
ออกไปแล้ว
ดูฟ้า มา
บักฟ้า บักฟ้า มาเด้อเขารักเอาลูกละเด้อออกไปหน้าบ้านเขาเด้อไปลัดหมาก่อนพี่น้อง ยังยังค่ะเอาของมารอของมารอมารอ พวกเตียงนอนพวกตู้ แต่ว่าพรุ่งนี้ไอ้นั่นจะมา อะไรนะ พวก โซฟาบางส่วนตู้เย็นพวกอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบเจ็ดถึงจะย้ายเข้าค่ะ เจ็ดอย่างเงี้ยไปยังเข้าบ้านยัง เข้ายัง ไม่ได้นอนค่ะกลับไปนอนนู่นแหละ เก็บเขาจะ วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงจะย้ายเข้าค่ะ มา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 พี่พี่ขออยู่นี่อยู่ดอกว่าที่จูบอ่ะ อยู่ข้างใน เบิ่งเบิ่งเบิ่งวันนี้ยังไปหลังบ้านเลยข้างหลังบ้านเลย เอื้อ เอื้อเอื้อถือเก็บ เอื้อเรียนบ่ได้ดอกหมาตัวใหญ่ก็มีอยู่แล้วเนี่ย เอื้อ จะรถได้สองคันนะคะแม่นรถบุญล่ะรถตู้ขวางได้อยู่แต่ว่ารถกระบะกับ
แม่เขาได้เบิ่ง
รถกระบะกับรถเก๋งเขาได้ปะ
ได้ทั้งสอง
มอไซค์ได้อีก
ได้หมดแล้ว
ซื้อมาไว้แต่
ข้างหลังมองว่าไฟ
ไปตลาดอยู่
มองว่าไฟโซลาร์เซลล์
อืม เรื่องไงรถไฟน้อนี่เนาะเขาเจ้าเสียนี่มาลงเด้อพี่น้อง วันดีเลยแม่ยี่สิบเจ็ดซอยสี่ สี่ ส่วนมาเป็นห้างร้านบริษัทนุ่มก็ต้องติดป้ายบริษัทเหมือนกัน บ้านหลังนี้หมาตัวใหญ่มาก ของค่อยมันจอดนี่ได้แล้วก็จะ อันนี้มันเป็นมุมไงตรงนี้เป็นมุมพอดี ก็จอดหน้าบ้านนี่แค่นั้นรถตู้ก็จอดเรียบอย่างนั้น เปิดแอร์หมดทุกตัวแล้ว เลิศปะ รถบ้านตรงข้ามไหมแม่ น่าจะของใครไม่รู้ ส่วนมากมีแต่ รถกระบะจอดอยู่ที่คอนโดคันหนึ่งรถเก๋งจอดอยู่บ้านอาจารย์เพราะว่าพี่ๆเอามาจอดตรงนี้ แม่นบอกว่า มันเอารถจอดไปใส่ ไปย่างมาก่อน อืม ยันรถไปป่ะแม่น เดี๋ยวจอดอยู่นี่ รถเขาก็จอดอยู่นี่ แต่สิเดี๋ยวมาจอดพี่ บ่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ทางใน แม่นบ่ แม่น รถข่อยนั่นแหละนั่นน่ะจอดอยู่ทางในนั่น อันนี้รถเขาเจ้าบ้านหลังนี้ แล้วก็รถกระบะเหลืออยู่คอนโดคันหนึ่ง มันมีเด็กสองเรามันมีเด็กสองเรา ขอโทษนะคะอันนี้รถใครคะ หลังไหน เพราะว่าจะเอาอ่าเฟอร์นิเจอร์มาลงเดี๋ยวมันจะ ค่ะขอขอบคุณนะคะ
อาจจะเป็นของน้องแนวผมแบบไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> เห็นบอกว่าหลังนี้เขาเจ้าก็จะแบบจะปล่อย เสียงสองนะลูกพี่ฉันเป็นอย่างหลานนกยลดา แต่ว่าเราไม่มีเสียงสองบ้านเลขที่นะอันนี้นี่ มาแล้วพ่อ เฟอร์นิเจอร์มาส่งแล้ว ทำค่ะทำ เพิ่นบอกเพิ่นอยู่วันให้อ่านแน่นออก เฟอร์นิเจอร์มาส่งแล้ว ทุกคนเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาเฟอร์นิเจอร์ลง นะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกโอเคไหม รถเฟอร์นิเจอร์มาส่งแล้ว คอยต้องเอาหลีกทางคอยต้องเอามาคอยมันอีคุบยากเด้อขออนุญาตบาดค่ำเขาจะคอยคุยกันอีก เดี๋ยวค่อยดูอีกนะคะเดี๋ยวเอาเฟอร์นิเจอร์ลงแล้ว เดี๋ยวค่อยจะ
ผมมาตีสอง สี่หกใช่ป่ะสี่หก สี่หกพี่ เอาหลังนี้ ห้า ตัวนี้แหละ
ทับสี่หกใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวผมรบกวนเตรียม
ขออนุญาตนะคะ
ก็จอดข้างนอก
อันนี้ยังหาเจ้าของไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าใครจอดอะค่ะ
เขาบอกว่าให้ให้ตัวหลังนี้ก่อน หัวนอก
โอเคนะคะเดี๋ยวหาเพื่อนมาขยับรถแป๊บนึง โทษนะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตั้งเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกัน